กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงประจำเดือนเมษายน 2567 จะมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจบ้างเรามาติดตามรับชมรับฟังเนื้อหาคำพยากรณ์ภายในคลิปพร้อมกันได้เลยครับและพิเศษสุดสำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนวิชาโหราศาสตร์ไทยภาคพื้นฐานออนไลน์นะครับตอนนี้ช่องหัวใจนาคาของเราได้เปิดหลักสูตรสอนโหราศาสตร์ไทยออนไลน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครสนใจอยากจะเรียนผ่านกลุ่มปิดมีคลิปวิดีโอให้เรียนนะครับก็สามารถสมัครเรียนได้แล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเพียงแค่ท่าน add ID LINE เข้ามาสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมกับแอดมินเราเข้ามาได้เลยนะครับ ดวงการงานสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับดาวพระศุกร์เจ้าเรือนการงานในช่วงของวันที่2เมษายนยาวไปจนถึง27เมษายนดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่เรือนภพมรณะนะครับเป็นเรือนภพแห่งการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายส่งผลทำให้ชาวราศีสิงห์หลายท่านนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานเข้ามาครับหลายท่านก็มีโอกาสขยับขยายเลื่อนขั้นตำแหน่งนะครับหรือว่ามีโอกาสได้เดินทางไกลนะครับไปทำงานต่างประเทศพอดาวพระศุกร์เนี่ยโคจรมาตกมรณะหลายท่านอาจจะรู้สึกตกใจมันคือการเปลี่ยนแปลงแต่เนื่องจากว่าดาวพระศุกร์มันได้มาตรฐานดีก็คืออุดรองจากมหาอุดนะครับดาวมีกำลังค่อนข้างดีแถมเจอดาวพระอาทิตย์16เป็นคู่สมพลกันนะครับ46เป็นคู่ธาตุน้ำนะครับก็จะทำให้ดาวพระศุกร์ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรเป็นศัตรูแต่จะมีดาวอื่นๆอยู่ร่วมด้วยนะครับก็จะส่งผลในด้านดีหลายอย่างเช่นเดียวกันเนาะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับมันอาจจะเปลี่ยนแปลงนำพาสู่ชีวิตชาวราศีสิงห์ให้ก้าวไปสู่จุดที่ดีขึ้นในอนาคตภายภาคหน้าก็ได้เช่นเดียวกันนะครับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่นะเรื่องการเปลี่ยนงานมีโอกาสเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับส่วนใครที่ถามว่าอาจารย์แล้วจะเกิดว่าตกงานมานานล่ะนะครับแล้วจะได้งานบ้างไหมเพราะว่าที่ผ่านมาดาวพระศุกร์ไปตกอริออกจากอริมาอยู่ปัตตนินะครับเล็งมาที่ตัวก็ดูเหมือนจะดีแต่ไปเจอดาวพระเสาร์67เป็นคู่พัดพรากหลายท่านมีโอกาสตกงานมานะครับตั้งแต่เดือนมีนาคมละนะครับแล้วก็ในเดือนเมษายนนะครับถ้าบอกกันตามตรงพูดตามจริงตามดาวเนาะนะครับหลังจาก27เมษายนนู้นแหละเดี๋ยวรอดาวพระศุกร์ย้ายออกจากเรือนมรณะมาอยู่เรือนสุภะนะครับทำมุมตีโกนส่องแสงถึงลัคนาทำให้ชาวราศีสิงห์มีโอกาสจะโดดเด่นนะครับในเรื่องของการงานใครตกงานอยู่ก็อาจจะต้องรอนิดนึงส่วนใครที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของงานอย่างที่บอกว่าก็จะมีเรื่องของการได้เดินทางไกลหรือมีข่าวดีในเรื่องงานบางอย่างที่มาจากแดนไกลด้วยเช่นเดียวกันโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของงานด้านต่างประเทศนั่นเองเนาะนะครับและมาในช่วง27เมษายนดาวพระศุกร์นะครับจะโคจรมาอยู่เรือนภพสุภาแล้วถึงแม้ดาวพระศุกร์จะได้ตำแหน่งมาตรฐานที่ไม่ค่อยดีในทางโหราศาสตร์แต่ก็ยังเจอดาวพระอาทิตย์นะครับเหมือนเดิมเลยดาวพระอาทิตย์เนี่ยได้กำลังและดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวประจำตัวได้มาตรฐานอุดรองจากมหาอุดเจอดาวพระศุกร์16เป็นคู่สมพลกันนะครับทำให้ในช่วงของปลายเดือนเมษายนชาวราศีสิงห์ครับใครที่ตกงานอยู่จะได้งานที่ดีมีโปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามาแน่นอนและตัวท่านเองได้ตำแหน่งมาตรฐานอุดนะครับรองจากมหาอุดหมายถึงว่าตัวท่านมีกำลังและเป็นดาวอาทิตย์มีแสงสว่างในตนเองหมายถึงเรื่องเกี่ยวกับชื่อเสียงเกียรติยศนะครับความสำเร็จ นะครับด้านชื่อเสียงต่างๆจะมีเข้ามาค่อนข้างดีนะครับผมถือว่าชาวราศีสิงห์วาสนาดวงชะตาท่านจะรุ่งพุ่งแรงนะครับหลังจาก 27 เมษายนเป็นต้นไปนะครับและมาในช่วง 30 เมษายนนะครับดาวพฤหัสครับซึ่งเป็นเจ้าเรือนมรณะจะโคจรมาตกเรือนกัมมะนะครับดาวมรณะมาทับเรือนการงานทำให้ชาวราศีสิงห์นะครับดวงการงานก็เหมือนว่านะครับมันอันนี้คำทำนายต้องแบ่งเป็น2อย่างนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าพื้นดวงนะครับชาวราศีสิงห์แต่ละท่านเนี่ยเป็นอย่างไรดาวการงานไปอยู่ตรงไหนทางทักษะเป็นอะไรเป็นกาลกินีจรไหมนะครับเราไม่รู้แต่ว่าภาพรวมเนี่ยคือดาวมรณะมาทับเรือนการงานเขาเรียกว่าดวงชะตาลุ่มๆดอนๆนะครับแต่ว่ามันจะโดดเด่นเรื่องเกี่ยวกับงานด้านต่างประเทศนะครับอะไรพวกนี้นะครับทำได้นะครับแต่เนื่องจากดาวพระศุกร์อยู่เรือนแห่งความสำเร็จถามว่านะครับในเรื่องงานมันจะเริ่มเลยไหมมันจะไม่ดีเลยไหมอาจารย์ในช่วงปลายเดือนนะครับยังไงดาวการงานดีนะครับแล้วก็ดาวประจำตัวมีกำลังผมเชื่อว่าดาวพฤหัสมาในช่วงเริ่มต้นเนี่ยจะส่งผลในด้านดีนะครับมีข่าวดีมาจากแดนไกลมีการเดินทางไกลนะครับอะไรพวกนี้นะครับและดาวพฤหัสเนี่ยเป็นเจ้าเรือนปุตตะด้วยนะครับปุตตะหมายถึงบริวารลูกน้องในที่ทำงานก็จะห้อมล้อมไปด้วยบุตรและบริวารนะครับใครที่เป็นเจ้านายหัวหน้าคนก็จะทำงานเกี่ยวกับการปกครองคนได้ค่อนข้างดีนะครับและก็ในเดือนหน้าเดี๋ยวดาวพระศุกร์จะออกจากเรือนภพสุภามาอยู่เรือนกัมมะนะครับได้เสวยตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีเจอกับดาวพฤหัส65เป็นคู่ทรัพย์คู่ปัญญาเพราะฉะนั้นยิ่งเดือนพฤษภาคมดวงวาสนาการงานชาวราศีสิงห์จะยิ่งโดดเด่นนะครับแต่ติดอยู่นิดนึงที่ดาวพฤหัสนั้นนะครับมีความเป็นมรณะติดมานะครับเพราะฉะนั้นก็ลองสังเกตตนเองดูนะครับแต่ว่าไม่แนะนำเนาะในเรื่องของการลงทุนทำกิจการอะไรใหญ่ๆนะครับในช่วงนี้ยังไม่ดีให้ประคับประคองธุรกิจเดิมงานเดิมของท่านยาวๆไปก่อนนั่นเองนะครับก็จะมีคนที่นะครับมีดวงเปลี่ยนงานบ่อยนะครับในช่วงของปีนี้นะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มคนที่นะครับมีโชคนะครับในเรื่องงานที่มาจากด้านต่างประเทศนั่นเองนะครับอันนี้ก็ขอจบคำทำนายเนาะในช่วงของเดือนเมษายนนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของดวงโดยภาพรวมและก็เกี่ยวกับดาวพฤหัสโคจรโยกย้ายในครั้งนี้นั่นเองครับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนการงานไปทำบุญเกี่ยวกับการถวายน้ำดื่มสาสัก21ขวด21แพ็คนะครับทำบุญในวันศุกร์ได้ยิ่งดีเลยหากทำบุญเป็นจำนวนเงินหรือว่าสิ่งของทำบุญขอให้ลงท้ายด้วยเลข21นะครับผมส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลเสริมดวงนะครับดาวพระศุกร์เลข6นะครับก็คือองค์เทพพระพิฆเนศในเรื่องงานชาวราศีสิงห์นะครับแนะนำให้บูชาองค์เทพพระพิฆเนศพ่อพระพิฆเนศนะครับหมั่นบูชาขอพรท่านอยู่บ่อยๆนะครับสวดมนต์ภาวนาด้วยยิ่งดีเลยนะครับจะทำให้ดวงชะตาในเรื่องงานนะครับองค์พ่อพระพิฆเนศท่านจะประทานพรด้านความสำเร็จให้ชาวราศีสิงห์ได้ค่อนข้างดีในเรื่องการงานนั่นเองครับ ส่วนในเรื่องการเงินนะครับในตลอดทั้งเดือนเมษายนนี้นะดาวพระพุธนะครับซึ่งเป็นเจ้าเรือนการเงินและดาวเจ้าเรือนโชคลาภไม่มีการโคจรโยกย้ายไปไหนแต่จะสถิตอยู่ที่เรือนภพมรณะนะครับแถมเจอพระราหูเป็นคู่หนี้สิน48เป็นคู่ศัตรูกันทำให้ชาวราศีสิงห์ต้องระมัดระวังการมีปัญหาในเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายเยอะนะครับเนาะนะยิ่งดาวพระราหูคือปัตตนิเกี่ยวกับเรื่องของเพศตรงข้ามนะครับอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินแฟนหรือเปล่านะครับหรือเกี่ยวกับการทะเลาะกันกับแฟนคู่ครองเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะครับผลประโยชน์บางอย่างไม่ลงตัวกันนะครับยังไงก็ ระมัดระวังในเรื่องการเงินการใช้จ่ายแล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องของเพศตรงข้ามหรือไม่ก็เกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองนะครับส่วนในเรื่องการทำงานนะครับดาวพระศุกร์กับดาวพุธแน่นอนเป็นคู่ธาตุน้ำแต่ว่ามาตกมรณะด้วยกันทั้งคู่ก็อาจจะต้องระวังเรื่องการลงทุนเพิ่มเติมไม่ค่อยแนะนำเดือนนี้นะครับให้ระวังไว้นิดนึงก็ดีเหมือนกันเกี่ยวกับสถานการณ์ด้านการเงินนะครับผมก็โดยภาพรวมเนาะเนื่องจากว่าดาวพระพุธเจ้าเรือนการเงินและดาวเจ้าเรือนโชคลาภไม่มีการโคจรโยกย้ายไปไหนนะครับก็ให้ระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายอย่างที่บอกเลยแล้วก็อาจจะมีเรื่องของเอกสารทวงถามหนี้นะครับอะไรพวกนี้แหละคดีความเกี่ยวกับด้านการเงินนะครับก็อาจจะมีมารบกวนใจชาวราศีสิงห์บ้างนะครับก็ยังไงก็ให้ไปทำบุญเรื่องการชำระหนี้สงฆ์นะครับอยู่บ่อยๆแล้วก็ดาวพระพุธเนี่ยไปทำบุญเรื่องเกี่ยวกับหนังสือสวดมนต์หนังสือธรรมะไปบริจาคหนังสือสวดมนต์นะครับทำบุญในวันพุธได้ยิ่งดีเลยนะครับหากทำบุญเป็นจำนวนสิ่งของหรือจำนวนเงินก็ขอให้ลงท้ายด้วยเลข17ละกันนะครับส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลเสริมดวงชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับผมแนะนำเนาะบูชาเป็นบ่วงนาคบาศนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการมีกินมีใช้ไม่มีอดนะครับเกี่ยวกับเงินทองไม่ขาดมือนะครับใครที่สนใจอยากจะได้วัตถุมงคลเกี่ยวกับสายยานพญานาคราชเป็นบ่วงนาคบาศนะครับรุ่นมหาโภคทรัพย์นะครับดึงดูดโชคลาภดึงดูดเงินทองนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับดาวความรักชาวลัคนาราศีสิงห์ได้แก่ดาวพระราหูพระราหูยังคงตกมรณะอยู่นั่นเองนะครับส่วนที่เรือนปัตตานีเนี่ยก็มีดาวพระเสาร์เจ้าเรือนอริมาทับเรือนปัตตานีนะครับแถมมีดาวพระอังคารซึ่งเป็นเจ้าเรือนพันธุมาทับเรือนปัตตานีด้วยชาวราศีสิงห์ครับใครที่แต่งงานแล้วระวังมีปัญหากับญาติของแฟนนะครับหรือว่าแฟนมีปัญหากับญาติของเราการทะเลาะเบาะแว้งเกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวนะครับไม่ค่อยดีนะครับหรือว่าการทำงานให้ระวังเกี่ยวกับเพศตรงข้ามที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นิดนึงนะครับมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันแต่ว่าในเรื่องของความรักคนที่แต่งงานแล้วนะครับเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนอีกเดือนหนึ่งที่รู้สึกว่าท้าทายกันนะครับเพราะมีทั้งดาวอริมาทับเรือนคู่ครองมีดาวคู่ศัตรูมาอยู่กับดาวคู่ครองมีดาวคู่ศัตรูมาอยู่เรือนคู่ครองนะครับส่วนดาวคู่ครองก็ไปตกมรณะแถมมีดาวพระอาทิตย์นะครับเป็นคู่ศัตรูกับพระราหูเจ้าเรือนคู่ครองก็ดูเหมือนจะวุ่นวายในเรื่องของความรักนะครับก็ยังไงก็ค่อยๆแก้กันค่อยๆคุยกันแล้วกันนะในเดือนนี้นะครับผมและถ้าเกิดผ่านวันที่23เมษายนเป็นต้นไปเนาะนะครับเดี๋ยวดาวพระอังคารก็จะย้ายออกจากเรือนภพปัตตานีแล้วนะครับทำให้ที่เรือนปัตตานีนั้นไม่มีดาวอะไรเป็นดาวศัตรูนะครับกับดาวพระเสาร์แต่จะมีดาวพระเกตมาอยู่ร่วมนะครับทำให้ชาวราศีสิงห์ครับใครที่โสดอยู่ก็อาจจะเป็นโอกาสจังหวะดีก็ได้นะครับในเรื่องของดวงความรักเพราะว่าดาวพระอังคารไปตกมรณะแต่ไปเจอพระราหู38เป็นคู่ธาตุลมนะครับดาวพระอังคารเจอดาวพระศุกร์เป็นคู่เสน่ห์อีกนะครับชาวราศีสิงห์ก็มีโอกาสจะมีเสน่ห์นะสำหรับใครที่โสดอยู่ในช่วงนี้สำหรับใครที่มีแฟนอยู่แล้วก็ระวังแฟนหึงหวงได้ยิ่งที่เรือนปัตตานีเนี่ยมีดาวพระเกตุกับดาวพระเสาร์อยู่ด้วยกันนะครับ37เนี่ยเป็นคู่เกี่ยวกับสายยานพญานาคราชเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของบุญกุศลกรรมผูกพันกันมานะครับแต่ว่าเนื่องจากดาวพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนอาริครับอาจจะมาในรูปแบบของศัตรูนะครับหรืออาจจะมีเหตุต้องทะเลาะเบาะแว้งกันก่อนนะเรียกว่าได้คู่ครองมาแบบ ทุกขลาภคือนะครับอาจจะคอมเมนต์กันมาก่อนหรือความรักครั้งนี้อาจจะมีอุปสรรคปัญหาบางอย่างที่ต้องพิสูจน์กันนิดนึงนะแต่โดยภาพรวมครับก็ถือว่ายังไงดวงความรักยังไม่ใช่จังหวะที่เด่นเนาะแต่ถ้าเกิดมีคนเข้ามาก็ให้ค่อยๆคุยกันไปทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆนะครับรอดาวพระราหูออกจากเรือนมรณะรอดาวพระเสาร์ออกจากเรือนภพปัตตนินะครับแล้วความรักชาวราศีสิงห์จะโดดเด่นและดีมากกว่านี้นะครับจะปังและก็ดีเลยเนาะให้กำลังใจทุกท่านนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับให้ไปทำบุญเสริมพลังดวงเสริมพลังดาวเนาะดาวความรักได้แก่พระราหูพระราหูตกมรณะให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องแสงสว่างชำระค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียงนะครับทำบุญในวันไหนก็ได้แต่ว่าเงินทำบุญขอให้ลงท้ายด้วยเลข12ละกันครับเป็นกำลังของดาวพระราหูเจ้าเรือนคนรักคู่ครองส่วนเรื่องวัตถุมงคลชาวราศีสิงห์ครับแนะนำให้บูชาเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์ปลูกเสกจากมวลสารผงว่าน108ชนิดครับหนึ่งในนั้นก็คือว่านดอกทองนะครับเป็นว่านที่มีพลังเสน่ห์ค่อนข้างรุนแรงนะครับส่วนอีกอันนึงก็เป็นนาคเกี้ยวนะครับเป็นวัตถุมงคลที่นะครับช่วยให้รักใคร่กลมเกลียวกันผูกพันกันรักกันมากขึ้นใครที่มีปัญหาด้านความรักทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยไม่ค่อยยอมกันนะครับมีเรื่องต้องทะเลาะกันน้อยใจกันอยู่บ่อยครั้งบูชานาคเกี้ยวแล้วความรักท่านจะดีขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณชาวราศีสิงห์ทุกท่านที่ติดตามมาจนถึงตอนท้ายรายการเราแล้ววันนี้ครับก่อนจากกันเนาะขอคนละ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราไปด้วยกันวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ